ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน อสุภกรรมฐาน การพิจารณาอสุภะ การเจริญอสุภกรรมฐานต้องหนัก ไปทางพิจารณา เพราะถ้าใช้แต่การเพ่ง จำภาพเฉยๆจะกลายเป็นกสิณไป การเพ่งจำภาพนั้นให้พิจารณาไปพร้อมๆกันด้วย โดยพิจารณาตามความรู้สึกที่แท้จริงว่า อสุภะคือซากศพ นี้เป็นของน่าเกลียด น่าสะอิดสะเอียน ร่างกายคนและสัตว์มีสภาพน่าเกลียดอย่างนี้ แล้วน้อมภาพนั้นไปเทียบกับคนที่มีชีวิตอยู่ โดยคิด แสวงหาความเป็นจริงว่า ร่างที่สวยงามนั้น ความจริงไม่มีอะไรสวยงามเลย มีแต่ความสกปรกโสโครก มีกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณร่างกาย เมื่อเทียบกับร่างของผู้อื่นแล้ว ก็มาเทียบกับ ของตนเอง พิจารณาให้เห็นชัดว่า เราเอง ก็เป็นซากศพเคลื่อนที่ ซากศพนี้มีสภาพ เช่นใด เราก็มีสภาพเช่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นอุจจาระปัสสาวะเลือดเสลดน้ำ หนองเหงื่อใคร ของเราผู้เป็นเจ้าของก็ไม่ปรารถนาจะแตะต้อง ฉะนั้นอสุภะคือสิ่งที่น่าเกลียดนี้มีอยู่ในร่างกายของเราครบถ้วน สภาพที่แท้จริงจะปรากฏเช่นซากศพที่กำลังพิจารณาอยู่นี้ จงพยายามพิจารณาให้เห็นชัดเจนตามความเป็นจริง ก่อนพิจารณาต้องเพ่งรูปให้อารมณ์จิตมีสมาธิสมบูรณ์เสียก่อน เมื่อพิจารณาเห็นว่าตัวของตนไม่สวยไม่งามแล้วก็เห็นว่า คน อื่น ว่าไม่สวยไม่งามได้ง่าย พยายามฝึกฝนเสมอๆอารมณ์จะเคยชิน ตัดความกำหนัดยินดีในส่วนกามารมณ์เสียได้แล้ว ชื่อว่าท่านได้อสุภกรรมฐาน ในส่วนของสมถกรรมฐานแล้ว แต่การได้นี้ยังไม่แน่นอน เมื่ออารมณ์ความเบื่อหน่ายเสื่อมเมื่อไร ไปกระทบความยั่วยุเพียงเล็กน้อย อารมณ์ฌาน เพียงแค่ปฐมฌานก็พลันสลายตัว ดังนั้นเพื่อไม่ให้เสื่อมเสียไป เมื่ออารมณ์จิตหมดความหวั่นไหวนี้ ท่านให้ใช้วิปัสสนาญาณเข้าสนับสนุน ยกนิมิตอสุภะเป็นวิปัสสนา ธรรมดาของนิมิตที่เกิดจากอารมณ์ของสมาธิ จะเป็นนิมิตของอุปจารฌาน หรือที่เรียกว่าอุคคหนิมิต หรือขั้นอัปปนาสมาธิ เป็นอารมณ์ปฐมฌานก็ตาม จะมีสภาพตลอดกาลไม่ได้ ทั้งนี้เพราะจิตไม่สามารถจะทรงสมาธิไว้ได้นานมากนัก จิตจะเคลื่อนจากฌาน ตอนที่จิตเคลื่อนจากฌานนี่แหละ ภาพนิมิตก็จะเลือนหายไป ถ้าประสงค์จะเอานิมิตเป็นวิปัสสนา เมื่อเพ่ง พินิจอยู่ พอนิมิตหายไปก็ยกอารมณ์เข้าสู่ระดับวิปัสสนาโดยพิจารณาว่า นิมิตนี้เราพยายามรักษาด้วยอารมณ์ใจ โดยควบคุมสมาธิจนเต็มกำลัง อย่างนี้แต่นิมิตจะอยู่กับเราก็หาไม่ กลับอันตรธานหายไป ทั้งที่เรายังต้องการ นิมิตนี้มีสภาพที่จะต้อง เคลื่อนหายไป ตามกฎของธรรมดา ฉันนั้น ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายที่มีความเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีอันตรธานไปในที่สุด ฉะนั้น ความไม่เที่ยงของชีวิต ที่มีความเกิดขึ้นนี้มีความตายเป็นที่สุด ขึ้นชื่อว่าความเกิด ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไร เป็นสัตว์มนุษย์เทวดาพรหมต่างมีความเที่ยงเสมอเหมือนกัน เอาความเที่ยงแท้แน่นอน ไม่ได้เลย เมื่อความไม่เที่ยงมีอยู่ ความทุกข์ก็ต้องมี เพราะต้องการให้คงอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพใดก็เต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งสิ้น เช่น ทุกข์จากการแสวงหาอาหาร เครื่องอุปโภค เลี้ยงชีวิตและครอบครัว ทุกข์เพราะโรคภัย ทุกข์เพราะไม่อยากให้ของรักของชอบต้องแตกทำลายหายไป ความปรารถนาที่ฝืนความจริงตามกฎธรรมดานี้เป็นเหตุของความทุกข์ แต่ที่สุดก็ฝืนไม่ไหว ต้องแตกทำลายอย่างนิมิตอสุภะนี้เหมือนกัน เดิมทีก็มี ปัญจขันธ์เช่นเรา บัดนี้เขาต้องกระจัด พลัดพรากแตกกายทำลายขันธ์ออก เป็นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ แม้จะฝืนอย่างไรก็ฝืนกฎธรรมดาไม่ได้ ในที่สุดก็ต้องสลายไป ดังพระพุทธเจ้าตรัสว่า โลกเป็นอนัตตา คือไม่มีอะไรทรงสภาพ สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงไม่มี ความทุกข์ที่ความสุขทรงสภาพปกตินั้นมีพระนิพพานแห่งเดียว ผู้ที่จะถึงพระนิพพานได้คือท่านเห็นสังขารทั้งหลายเป็นของน่าเกลียด เห็นสังขารทั้งหลายเป็นแดนของความทุกข์ เพราะกิเลส และตัณหาปกปิดความรู้ความคิด สังขารทั้งหลายเป็นอนัตตา ท่านไม่ยึดมั่นในสังขาร เบื่อในสังขาร เกิดมามีสังขารต้องเป็นทุกข์ ไม่ปรารถนาการเกิดอีก ไม่ว่าชาติภพใดๆ หวังนิพพานเป็นอารมณ์ คิดถึงพระนิพพานเป็นปกติ ไม่มีอารมณ์รัก รักสมบัติ รักยศ รักสรรเสริญ ตัดฉันทะความพอใจในโลกทั้งสิ้น ตัดราคะความกำหนัดยินดีในโลกทั้งสิ้น พอใจในพระนิพพาน เมื่อทรงชีวิตอยู่ก็มีเมตตาเป็นปกติ ไม่ติดโลกามิตร คือสมบัติของโลก ท่านเข้า พระนิพพานท่านมีอารมณ์เป็นอย่างไร บัดนี้เราผู้เป็นพุทธสาวกก็กำลังทรงอารมณ์นั้น เราเห็น ความไม่เที่ยงของสังขารแล้ว เพราะมี อสุภะเป็นพยาน เราเห็นความทุกข์เพราะการเกิดแล้ว เพราะมีอสุภะเป็นพยาน เราเห็นอนัตตาแล้ว เพราะมีอสุภะเป็นพยาน เราจะพยายามตัดความไม่พอใจในโลกามิตรทั้งหมด เพื่อให้ได้ถึงพระนิพพานเป็นที่สุด จงคิดอย่างนี้พิจารณาอย่างนี้เนืองๆทุกวัน ทุกลมหายใจเข้าออก ท่านจะเข้าถึงนิพพานในชาติปัจจุบัน อสุภกรรมฐานท่านประจักษ์ ให้เน้นหนักพิจารณาหาเด่นเพ่ง จิตแยกรู้สู่จิตละลายเอง ร่างที่เพ่งพิจารณาพาเบื่อวาง ด้วยเห็นร่างทั้งน่าเบื่อเหลือทนอยู่ ทั้งอดสูสะอิดสะเอียนข้าง ทั้งน่าเกลียดเสนียดอยู่ดูจืดจาง ทั้งหันข้างกลิ่นเน่าเอาละลาย ความจริงให้ได้เห็นเป็นไม่สวย ความจริงด้วยช่วยสะสางล้างอาบให้ เพียงเว้นวันปล่อยล้างละเลยไป เหม็นเน่าในให้น่าเบื่อสุดเหลือทน ต้องคอยหาอาหารมาป้อนให้ ทานเข้าได้ในบูดเน่าเอาซากล้น ทานซากสัตว์พืชจัดสารพัดคน ทานเหลือล้นปนเปื้อนเหมือนศพทาน ดีเสลดน้ำหนองของเหงื่อใคร น้ำลายไหลเลือดทาน้ำตาซ่าน ทั้งมันข้นเปลวมันน้ำมูกพาน สารพันปัสสาวะจะคาวไกล ดูเคลื่อนไหวไปได้ในซากศพ เน่าเหม็นกลบคละคลุ้งฟุ้งกลิ่นให้ เราพวกสัตว์สารพัดที่เห็นไป เบื่อหน่ายได้ใจปล่อยวางทั้งตัวตน สังขารมีที่ใดให้น่าเบื่อ ทุกข์ยากเหลือเบื่อหาไม่น่าสน สุขหรือทุกข์ร่วมไปในภพตน สารวนเวียนวัฏจัดภพภัย นิพพานธรรมนำให้ได้สิ้นทุกข์ นิพพานถูกเลือกธรรมนำสิ้นให้ นิพพานจบครบทุกสุขหาร่วมไป นิพพานให้ไร้ทุกสุข ปลุกปล่อยวาง